เราเป็นเพื่อนกันนะ ปีเดียวกันด้วย มาทำกันอย่างนี้ ไม่ใช่นักโทษนะทำไมทำถึงขนาดนี้ สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีจากนอร์เวย์นะคะ ตื่นขึ้นมาก็ขับรถไปส่งคุณลุงที่ทำงานค่ะ วันนี้แกทำงานสาย พอกลับมาแม่เพ็ญดูข่าวก็เลยตกใจค่ะ เพราะว่านะข่าวนี้ไม่ได้ยินมานานแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่า แม่เพ็ญไม่ค่อยได้เข้าไปดูข่าวก็ได้ค่ะ ก็ไม่คิดว่ามันจะเอ่อมันจะมาฮิตที่เรียกว่าข่าวที่ฮิตที่สุดแล้วก็มาฮิตตอนนี้อีกแม่เพ็ญก็ไม่รู้เลยว่าเขาฮิตไปถึงไหนแล้วบังเอิญมาเจอเมื่อเช้าก็เลยอยากจะ เอ่อมาถามเพื่อนๆโดยเฉพาะคนที่อยู่เมืองไทยว่า มันจริงหรือเปล่า เพราะว่าแม่เพ็ญอะไม่ค่อยได้ดูข่าวนะคะ ข่าวอะไรก็ไม่ได้ดู ความจริงดูไว้มันก็ดีเหมือนกันถ้ามีเวลาเป็นการดูข่าวเพื่อที่จะทันโลกทันสถานการณ์ ข่าวบางข่าวนะคะ มันเอ่ยไม่ได้กลัวเออกลัวข่าว ดูแล้วกลัว แม่เพ็ญก็เลยไม่ค่อยจะดูข่าว แต่ก็ พยายามทำใจค่ะ แต่ข่าวนี้เป็นข่าวทั่วโลก พูดถึงข่าวทั่วโลกมันก็มีทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ข่าวทั่วโลก แล้วก็ประธานาธิบดีที่อเมริกาก็เป็นข่าวทั่วโลกเหมือนกันที่ระบาด นั่นก็เรียกว่าโรคระบาดเหมือนกันโรคข่าวระบาดระบาดคือโรคสังคม แต่ว่าข่าวนี้แม่เพ็ญก็จะมาขอถามเพื่อนๆว่ามีความรู้สึกยังไงสำหรับคนที่ไทยลำบากเหมือนสถานการณ์ตอนนั้นไหมอะไรเงี้ยค่ะ คือแม่เพ็ญเปิดข่าวดูแล้วตกใจเลยค่ะ คือคือช็อกเลยตื่นเต้นแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะกลับมาเยอะถึงขนาดนี้ คือเข้าไปดูข่าวแม่เพ็ญก็แคปเอาไว้เป็นบางข้อความเอง ว่าโรคโควิดอ่ะมันระบาดอีกแล้วแล้วก็ระบาดเยอะด้วยนะคะ อันนี้เฉพาะผู้ป่วยที่ค้นเจอแล้วก็รู้ตัวว่าป่วยนะคะทุกคน เนี่ย ห้าหมื่นกว่านะ อันนี้เฉพาะที่ค้นเจอ แล้วคนที่ป่วยแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองติดโควิดแล้วก็ยังแพร่ แพร่ให้ให้ติดต่อคนอื่น อยู่ข้างนอกอยู่ตอนนี้ไม่รู้ตัวก็เยอะนะนี่ขนาดรู้ตัวนะคะทุกคน นี่เฉพาะคนที่ไปเช็คเท่านั้นก็ยังเยอะเลย ห้าหมื่นกว่าเนาะแล้วมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆแม่เพ็ญก็ติดโควิดนะคะ ติดโควิด แล้วก็โทรไปหาหมอ หมอบอกว่าถ้ารู้ว่าติดโควิดก็ให้อยู่บ้านรักษาตัว จนกว่าระยะนั้นมันจะผ่านพ้นไป คือเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอะไรเลยนะที่นอร์เวย์เนี่ย เมื่อก่อนก็ฉีดยงฉีดยาฉีดนั่นฉีดนี่เดี๋ยวนี้โละหมดเลย เขาทำเป็นจุดฉีดยาป้องกันโควิดให้ยาแก้โควิดนะคะเป็นจุดๆเดี๋ยวนี้โละหมดเลยมันไม่จำเป็นแล้วเพราะว่ามันมันระงับไม่ได้ คนไหนติดก็ติดไปเลย แต่ให้ไปฉีดยา อ่าไม่ให้ติดนะได้ แต่คนที่ฉีดยานั้นแพร่ การระบาดได้นะคะเพียงแต่ว่าตัวเขาน่ะไม่ป่วยหนักมันจะมีภูมิต้านทาน แต่เขาก็จะมีโควิดอยู่ ไม่เป็นไปฉีดหลายเข็มแล้วนะ แต่ก็ยังติดอยู่นะ แต่เพียงแต่ว่าอาการไม่หนัก แต่มันจะระคายคอแล้วก็เป็นคิดเสลดมันจะติดแล้วมันจะเหนื่อยมันจะเพลีย แล้วมันก็จะอยู่ของมันอย่างเงี้ยอาการก็ไม่ดีขึ้น ติดหลายรอบแล้วด้วย แม่เพนก็คิดว่ามันคงจะหายแล้วที่เอ่อที่นอร์เวย์เนี่ยมันไม่มีข่าวอะไรอีกแล้วนะคะทุกคน เพราะว่า เพราะหมอเขาไม่สนใจแล้วแต่ถ้าจะฉีดยานี้ต้องเสียตังค์นะคะแม่เพนเข้าไปดูแล้วว่าเสียเท่าไหร่แต่ว่ามันลืมแพงมากเลยตอนที่ติดหนักๆนั้นใหม่ๆจะเสีย ทีนี้รัฐบาลรณรงค์ไม่ให้เสียคือให้ฉีดฟรีค่ะตอนหลังก็ฉีดฟรี แต่พอโควิดมันเลยมันทุเลาแล้วเขาค้นเจอแล้วว่ามันทำอะไรไม่ได้เขาก็เอาศูนย์ที่แจกยาน่ะลงหมดเลยเดี๋ยวนี้ก็ไม่สนใจแล้ว ใครติดก็ติดไปติดแล้วก็อยู่บ้านกักขังตัวที่บ้านจนกว่าระยะมันจะหมดแล้วถ้าเกิดว่าคนไหนติดหนักๆก็เข้าโรงพยาบาล ไปฟักฟื้นที่เรียกว่าไปช่วยใส่เครื่องลมหายใจ แล้วก็ไปดูปอดนะคะเพราะว่าโควิดนี่ก็ยังจะ ทำลายชีวิตหรือว่าเอาชีวิตคนได้อยู่สำหรับคนร่างกายอ่อนแอทีนี้ไม่เป็นมาดูข่าวนะคะคนตายเสียชีวิตไปแล้วก็หลายคนนะคะเนี่ยติดกันเป็นหลายหมื่นเลยเนี่ยแล้วคนตายก็ เอ่อก็ก็เยอะแล้วก็คนที่ ติดโควิดที่เมืองไทยน่ะสุขภาพเขาก็แข็งแรงนะ อายุกำลังทำงานเออ เนี่ยแล้วก็คนแก่คนแก่ก็ติดแล้วก็เสียชีวิตไป หลายคน ที่เสียชีวิตไปนี่ปอดไม่ดีนะคะทุกคนนี่เขาก็บอกมาอันนี้น่ากลัวมากเลยนะสำหรับคนที่สุขภาพไม่ดีแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนนะคะเขาก็บอกว่าถ้าอาการดีก็ให้ไปปรึกษาหรือว่าไปซื้อยาหรือว่าไปเอายาตาม ร้านขายยา ร้านขายยาที่เมืองไทยสำหรับร้านขายยาที่ ประสาน งาน กับรัฐบาลนะคะก็ไม่ใช่ว่าร้านขายยาทุกร้านไม่เป็นไม่ได้ฟังข่าวไทยพอมา เปิดดูเมื่อเช้าเนี่ยตกใจเลย <laughs> เนี่ยตกใจเลยไม่เป็นก็ มาดูแล้วเนี่ยเขาบอกบอกว่าที่เมืองไทยให้ไปปรึกษาหมอสำหรับที่อาการไม่สาหัสนะคะสำหรับคนอาการที่สาหัสก็ไปนอนที่โรงพยาบาลไปรับความช่วยเหลือ เนี่ยไม่เป็นกลัวมากเลยดีนะที่ไม่ไปเมืองไทย เนี่ยมันไม่หายไปเลยมันจะมีสายใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยเนี่ยนี่ก็อีกสายใหม่สายหนึ่งนะคะ เนี่ยสาย J เจ หนึ่งอ่ะ เจ วัน ที่เขาเรียกอ่ะ เจ วัน พออ่านแล้วก็อู้ก็น่าเป็นห่วงนะคะทุกคนสำหรับคนที่สุขภาพไม่ดีที่เป็นโรคแทรกซ้อนคุณลุงนี่ก็ติดโควิดหลายรอบเหมือนกันแกเป็นโรคแทรกซ้อน แกเป็น เบาหวานเป็นความดันนะคะแล้วก็มีนั่นมีนี่หลายๆอย่างเล็กๆน้อยๆแกกินยาเยอะเลยทุกวันเนี่ย พอเห็นยาของแกนะกองเอาไว้นะเอ่อก่อนที่จะทานอาหารตอนเช้าน่ะ เป็นอย่างนี้เลยอ่ะเนี่ยอุ้งมือเต็มอุ้งมือเลยนะ แล้วก็มีน้องมามาหาน้องสาวมาหามาเยี่ยมมันนอนค้างคืนเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาต้มกาแฟให้เขาเขาก็เดินมาที่ เอ่อที่ครัวก็มาเห็นยา ไม่เห็นยากองเอ่อกองเป็นอุ้งมือ แล้วก็ถามว่ายาไม่เพนเราบอกไม่ใช่ยาไม่เพนยาไม่เพนอ่ะมันจะมีแค่ยาแก้แพ้ สองอย่างสามอย่างแล้วก็ ยาแก้ปวดอะไรเงี้ยนอกนั้นก็วิตามินเสริมดูแลสุขภาพนั้นนะของคุณลุง <laughs> แม่เพนก็บอกว่าอย่างงี้นี่แหละค่ะมันน่ากลัวเพราะว่าคุณลุงเป็นโรคแทรกซ้อนเยอะ แต่เวลาแกติดนี่แกรอดนะคะคราวที่แล้วนี่แกรอดแล้วอีกอย่างนึงไม่ได้ติดรอบเดียวด้วย แกแกติดรู้สึกว่าตามที่รู้ที่เห็นนะคะที่เช็คดูติดสองรอบ รอบแรกก็น่าเป็นห่วง รอบสอง ก็น่าเป็นห่วงแต่ว่าแกไม่กลัวเท่าไหร่ เออ แต่แกกลัวอยู่จะว่ากลัวก็กลัวจะว่าไม่กลัวก็ไม่กลัวคือแกกลัว ว่าจะเอาไปติดคนอื่นแกเป็นห่วงคนอื่นมากเลยนะ เนี่ยมันเป็นการดีนะที่เป็นห่วงคนอื่นแล้วเวลาเขาบอกให้ฉีดยา อะไรเงี้ย ไม่เป็นอ่ะต้องไปฉีดยาคุณลุงจะบอกไม่เป็นต้องไปฉีดยานะถ้าเธอไม่ฉีดยา เธอก็เอาโควิดเนี่ยไปติดคนอื่นได้แกว่าอย่างนั้น แต่ความจริงน่ะฉีดยาไม่ฉีดยามันก็ติดได้ค่ะ มันก็แพร่ได้ แต่เพียงแต่ว่าตัวเรานี่แหละมันอ่ามันมันอาการไม่หนักแต่โควิดก็ยังติดอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยมันก็ยังมีโควิดอยู่นะแพร่ได้นะคะทุกคน เออคนที่ฉีดยาแล้วก็แพร่ได้ นะเออนั่นแหละบางคนเขาก็บอกมาไปฉีดโควิดแล้วแพร่ไม่ได้แพร่ได้ แพร่ได้อยู่แต่เพียงแต่ว่าสุขภาพเธอมันมันอ่าต่อต้าน มันมีภูมิต่อต้านมีภูมิต้านทานแข็งแรงกว่าและเธอจะไม่เป็นอะไรหนัก แม่เพนก็เลยออกมาเออขอพูดสักหน่อยสิมาถามเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยมีอาการเป็นยังไงมั่งใครติดโควิดบ้างแล้วก็คิดว่าคงไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนนะเพราะว่าใหม่ๆน่ะตอนโควิดออกมาใหม่ๆรุ่นแรกเลยตื่นกันเยอะแล้วก็ตายกันเยอะ เพราะว่า เรายังไม่เข้าใจในการป้องกัน แล้วก็วัคซีนก็ยังไม่มาแล้วก็ยังไม่มีใครรู้ว่าโควิดมันทำงานยังไง แล้วก็จะต่อต้านยังไงรับมือแบบไหน วัคซีนอะไรอะไรเงี้ย บางคนเขาก็บอกว่ามันก็เป็นไข้หวัดธรรมดานี่แหละ เขาบอกว่าไข้หวัดน่ะ มันจะมีสายพันธุ์ของไข้หวัด มันจะมาในทำนองเหมือนโควิด แต่พออยู่ไปนานๆอะไรเงี้ยเขาไม่เรียกโควิดแล้วเขาเรียกว่าหวัด หวัดใหญ่เป็นไข้หวัดหรืออะไรเงี้ย แต่ก็อันตรายเหมือนกัน เพราะว่าไข้หวัดใหญ่นี่ก็อันตรายเหมือนกันนะทุกคนตามที่ เขาบอกมานะคะแม่เพ็ญก็สังเกต เออโควิดมันก็คล้ายๆไข้หวัดใหญ่ มันก็สายพันธุ์ เหมือนกับมันเป็นพี่เป็นน้องกันอะ เขาบอกว่าเมื่อโควิดมาที่โลกแล้ว มันไม่หาย มันก็จะอยู่อย่างนี้ แล้วมันก็จะขยายสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่ไป เขาก็เรียกแบบใหม่ไป เมื่อมีวัคซีนต้านทานแล้ว เขาก็จะเรียกว่าไข้หวัดธรรมดา แล้วก็ฉีดวัคซีนแก้ อันนี้ไม่รู้นะ ฟังเข้ามา <laughs> เพราะเราก็ไม่ใช่นักวิจัยนะ เออ แต่ว่าแม่เพ็ญก็ออกมาพูด พูดไอ้เรื่องโควิดเนี่ย เพราะว่าเพิ่งจะดูสดๆร้อนๆเนี่ย ก็เลยมาพูดกับ เพื่อนๆเลย มาถามว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่อยู่เมืองไทย ใหม่ๆน่าตกใจกลัว ทุกคน แม่เพ็ญก็ติดรุ่นแรกเลย รุ่นแรกเลย แล้วก็มาติดรุ่นหลัง รุ่นสองรุ่นสาม ติดเอามันทุกรุ่นเลย <laughs> ไม่ได้หรอก ต้องติดโควิดก่อนเขา แล้วก็ดังก่อนเขา ดังในแบบลบความจริงอ่ะ การติดโควิด มันไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่ คนเขากลัว เขาไปไปพูดในทางลบเยอะแม่เพ็ญน่ะ โดน เยอะเลย รุ่นแรกน่ะ แม่เพ็ญก็เคยออกคลิปไปนะ ถ่ายรูปแม่เพ็ญน่ะ ตอนที่ไปทำบุญน่ะ ตอนนั้นมันมี รูปเป็นกลุ่ม เขาเอามาลงทางโซเชียลมีเดียนะ รูปที่เป็นกลุ่มนั่นแหละ รูปแม่เพ็ญอยู่ในนั้น แล้วก็ขีดวงกลมนะ สีแดงวงกลมเลย แล้วก็มีศรชี้ที่แม่เพ็ญคนนี้ติดโควิด โห ยังกับนักโทษเลยนะทุกคน เพราะว่ามันตื่นตระหนกกันเขากลัวกันเขาก็พูดกันเป็นข่าวโคมโคมโคมเลย เรื่องแม่เพ็ญคนเดียวนะ เพราะว่าแม่เพ็ญเป็นคนแรกเลยที่ติด ติดมาจากบ้านคนแก่ เพราะว่าไปทำบ้านคนแก่มา บ้านคนแก่กำลังจะเริ่มติดไม่กี่คนตอนนั้น แล้วแม่เพ็ญไปดูแลเขา พอไปเช็คดูวันหลัง เออ คนแก่ติด ที่ทำงานเขาเลยให้คนที่ ไปดูแลคนแก่คนนั้นไปเช็ค ไปไปมาพนักงานทุกคนไปเช็คค่ะ แรกๆให้ไปเช็คเฉพาะคนที่ทำงานกับคนแก่ที่ติดเท่านั้น นี่แหละเขาถึงได้รู้ว่าไม่เป็นติดคนแรก โหติดโควิดยังกับนักโทษ มันร้ายแรงมาก โอเคค่ะเพื่อนๆทุกคนแม่เพ็ญก็มาแบ่งปันเรื่องโควิดนะคะ แล้วก็เล่าสถานการณ์ให้ฟังว่า แม่เพ็ญอ่ะเคยเป็นคือเรียกว่านักโทษโควิดกันเลยกัน มันไม่ใช่นักโทษแบบ ทำอะไรเสียหาย แต่เขามองไม่เป็นในเรื่องที่ว่าเสียหาย เพราะว่าเขามาขีดวงกลม ด้วยสีแดงแล้วก็เอาศรสีแดงชี้ มาทางวงกลมนั้นแหมมาวงกลมหน้าเต็มเต็มเต็มเลย ให้คนขยายดูเต็มที่ โหยังกับนักโทษเลย แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งก็โกรธมากเลยที่เห็นเราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกันนะ ปีเดียวกันด้วย เออ มาทำกันอย่างนี้ บอกว่า บอกว่าพี่เป็นนะไม่ไม่ใช่นักโทษนะทำไมทำถึงขนาดนี้ แล้วก็การติดโควิดเนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไร หนสุดท้าย คนที่เขา วงกลมหน้าไม่เป็นนั่นแหละเขาติดโควิดเอง แล้วไปไปมาๆไอ้คนที่กระพือข่าวเรื่องไม่เป็นเนี่ย ติดโควิดกันทั้งนั้น ทีนี้ก็กลายเป็นฮิตว่าคนไหน ไม่ติดโควิดไม่ทันสมัยใช้คำนั้นไปเลยเนี่ยพอติดเองถึงจะได้รู้ว่าเป็นยังไง แล้วก็จะได้รู้สึกว่า มันเป็นยังไงเมื่อตัวเองเจอสถานการณ์ ด้วยตัวเอง นี่นะคะ นะทุกคนแม่เพ็ญก็มาแบ่งปันเพราะว่าแม่เพ็ญก็ตื่นตระหนกเหมือนกัน พอข่าวใหม่มันออกมาเนาะเล็กอย่างหนึ่งแม่เพ็ญนะไม่ค่อยได้ฟังข่าวพอได้ยินข่าวปุ๊บมันก็ตื่นอ่ะก็ตื่นเลยเลยขอพูดสักหน่อย นะเป็นห่วงคนไทยทุกคนนะโดยสุขภาพที่ไม่แข็งแรงปอดไม่แข็งแรงถึงไม่เป็นปอดไม่แข็งแรงแต่ก็พยายามออกกำลังกายอยู่สู้ๆนะทุกคนสู้ไปด้วยกันสุขภาพแข็งแรงค่ะสุขกายสุขใจนะแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณที่ติดตามชมและให้กำลังใจแม่เพ็ญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชมให้แม่เพ็ญด้วยนะคะทุกคนสนับสนุนสวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงโชคดีปลอดภัยทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ